ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาต่อเรื่องของวิทูร ของวิทูรบัณฑิต ตอนนี้ต้องขอย้อนไปอีกนิดหนึ่ง ว่าเมื่อปุณณกยักษ์ได้รับฟัง แล้วก็สั่งเรียกให้คนธรรมาสินทบขึ้นไปขับขี่ เป็นว่าตอนที่เขาพบแล้วก็ได้ฟังคำพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ ว่าเวลานี้วิทูรบัณฑิตอยู่ที่เมืองของพระเจ้าโกรพยะ ถ้าต้องการอยากได้ลูกสาวต้องไปเอาวิทูรบัณฑิตที่เมืองนั้นมา สำหรับปุณณกยะได้ฟังยักษ์ได้ฟังแล้วก็เรียกคนใช้ให้นำม้าสินทบมา แล้วขึ้นขับขี่ตรงไปยังสำนักของพระเทพท้าวเวสสุวรรณทันที เพื่อจะไปขออนุญาตท่านท้าวเวสสุวรรณ แต่ว่าเวลาขนาดนั้นท้าวเวสสุวรรณ ที่เป็นเจ้านายกำลังตัดสินคดีเรื่องการแย่งวิมานกันระหว่างเทวดาสององค์ ปุณณกยักษ์ได้ฟังรู้ว่าใครจะชนะ จึงได้ย่องเข้าไปยืนข้างๆคนที่จะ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 ชนะ พอท่านท้าวเวสสุวรรณตัดสินให้ฝ่ายนั้นชนะเข้าวิมานนั้นได้ แล้วก็จงใช้คำวาจาว่าเจ้าจงไป ปุณณกยักษ์ก็ถือเอาว่าได้รับอนุญาต จึงได้รีบขึ้นหลังม้าแล้วก็เหาะไปทันที พลางก็คิดใคร่ครวญอยู่ในใจว่าจะใช้อุบายอย่างไรดีนะ วิทูรบัณฑิต คนนี้เป็นเหมือนดุจจะหนึ่งประหนึ่งว่าแก้วมณีของพระเจ้าโกรพยะ และก็เป็นของคนทั้งชมพูทวีป แต่ว่าพระเจ้าโกรพยะเนี่ยโปรดปรานมาก ถ้าเราจะท้าพนันเล่นสกา ก็จะดี และถ้าเราชนะเราก็จะจับอวิทูรบัณฑิตไปก็คงจะได้ เราต้องหาวิธีท้าพนันเล่นสกากันก่อน ตามธรรมดาพระเจ้าแผ่นดินย่อมมีความปรารถนาแก้วมณีของพระเจ้าจักรพรรดิ เราจะไปเอาแก้วมณีนี้มาลอดคงจะสำเร็จเพราะแก้วมณีนี้ เพราะว่าแก้วมณีนี้อยู่ที่ระหว่าง วิบูรบรรพตใกล้กรุงราชคฤห์ เมื่อคิดอย่างนั้นแล้วจึงได้ชักม้าบ่ายตรงหน้าไปที่วิบูรบรรพต เที่ยวเสาะแสวงหาแก้วมณี พอถึงระหว่างเขาก็เห็นแสงสว่างบาดในตาดุจสายฟ้าแลบ ก็รู้ได้ว่านั่นเป็นแสงของแก้วมณีของพระเจ้าจักรพรรดิจึงตรงเข้าไปหยิบมา เจ้ายักษ์กุมพีที่เฝ้าอยู่บนยอดขัดขวางทันทีที่มีคนเฝ้าอยู่นะยักษ์เขาเฝ้า ยักษ์ก็คือเทวดา ที่เขาเฝ้าไว้ก็เพราะว่าถ้าใครเป็นพระเจ้าจักรพรรดิขึ้นมาเขาจะต้องนำแก้วมณีนี้ไปให้ เมื่อยักษ์กุมพีเข้ามาขัดขวางเหลือบเห็นสายตาของปุณณกยักษ์เข้าก็ตกใจ เพราะว่าปุณณกยักษ์นี่เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็มีฤทธิ์มาก เมื่อตกใจตัวรีบงานงกรีบหนีเข้าไปแอบอยู่ในซอกเขา เขานี่เขาเรียกว่าเขาจักรวาล สำหรับว่าปุณณกยักษ์เมื่อได้ได้แก้วมาตามความปรารถนาแล้วก็รีบชักม้าตรงไปยังเมืองอินทรปัตนคร ในขณะนั้นพระราชาต่างๆจากร้อยเอ็ด ประเทศ กำลังชุมนุมกันอยู่ ท่านปุณณกยักษ์จึงได้แปลงเพศเป็นมานพ เข้าไปท้าเล่นสกาพนันกัน ไม่ว่าจะเป็นพระราองค์องค์ใดก็ได้ทั้งนั้นไม่ว่าใครท้าเล่นได้หมด พระเจ้าโกรพยะทอดพระเนตรไม่เห็นมานพมาท้าเล่นการพนันจึงถามว่าท่านเป็นใคร จึงกล้าหาญอย่างนี้ ท่านปุณณกยักษ์ก็ตอบว่าข้าพข้าพระองค์เป็นมานพที่ต้องการจะเล่นสกาท้าเป็นการพนันเท่านั้นพระเจ้าค่ะ จะเป็นใครเนี่ยไม่สำคัญและต้องการจะเล่นการพนันในเรื่องของสกา พระเจ้าโกรพยะจึงได้ถามว่า เจ้าน่ะมีอะไรมาให้เรา ถ้าเราชนะ ปุณณกยักษ์ก็ตอบว่าข้าพเจ้ามีแก้วมณีวิเศษอันเป็นของพระเจ้าจักรพรรดิและก็มีม้าวิเศษ ซึ่งสามารถจะชนะภัยลีได้ทั่วพิภพพระเจ้าค่ะ พระเจ้าโกรพยะจึงตอบว่าไหนไหนไหนเอามาดูกันก่อนสิ สิ่งที่เจ้าบอกเนี่ยเราเชื่อไม่ได้ถ้าเรายังไม่เห็น แก้วมณีของเจ้ามันอยู่ตรงไหน ปุณณกยักษ์จึงได้ตอบว่าแก้วมณีของเรามีอยู่มากมาย ม้าชาในที่มีกำลังเร็วดังลมกรดก็มีอยู่แล้ว มิใช่ว่าไม่ไม่ใช่น้อยแก้วมณีของข้าพเจ้าดวงหนึ่งจับม้าตัวหนึ่ง จะมีความหมายอะไรสำหรับเรา นี่ แต่ว่าอย่างนั้น พระองค์ไม่น่าจะตรัสดังนั้นเลย ม้าของข้าพเจ้าตัวเดียวกับม้า ม้าพันตัวของพระองค์ ปุณณกยักษ์อ่าหมายความไอ้ม้าตัวเดียวของเขาเนี่ยมันจะมีความสามารถดีกว่าม้าพันตัวของพระองค์ ปุณณกยักษ์ทูลอย่างมั่นใจขอพระองค์จงทอดพระเนตรดูตอนก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ ว่าแล้วก็ขับม้าของตน อ่า ขับม้าของตนให้ปีนขึ้นไปอยู่บนกำแพง วิ่งรอบพระนครความเร็วของม้าเนี่ยทำให้ปรากฏแก่สายตา เหมือนกับม้าพันตัวโอ้โห เอาคอจดกันเรียงรอบพระนคร เมื่อปุณณกยักษ์เร่งม้าให้เร็วขึ้นอีก ก็มองเห็นเหมือนกับว่าม้าและคนคงเห็นแต่ผ้านะทีนี้มองไม่เห็นทั้งม้าทั้งคน คือก็มีลูกน้องขี่ขับ เมื่อเร่งให้เร็วเข้าก็เลยมองไม่เห็นทั้งม้าทั้งคนเพราะความเร็วคงเห็นแต่ผ้าสีแดงที่คาดพุงปุณณกยักษ์ ปรากฏเมื่อผ้าผืนเดียวอยู่รอบพระนคร ครั้นแล้วปุณณกยักษ์ก็หยุดลงจากหลังม้าและกราบทูลว่าข้าแต่มหาราช พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นความเร็วม้าแล้วหรือยัง พระราชาก็ตรัสว่าเออมนพเราเห็นแล้ว แต่ต่อไป ขอจงทอดพระเนตรดูอีกว่าม้าของข้าพระองค์นี้จะมีความสามารถยอดเยี่ยมเพียงใด ปุณณกยักษ์กราบทูลแล้วก็ขับม้าให้วิ่งข้ามสระใหญ่ในพระราชอุทยาน ความเร็วของม้านั้นก็ปรากฏว่าปลายกีบมิทันจะเปียกน้ำในสระเลย จากนั้นก็ควบไปอีกแม่ก็เล่นม้าทิพย์ม้าเทวดาเนี่ยพระคุณเลย จากนั้นก็ให้ม้าวิ่งไปบนใบบัวตบมือแล้วก็เหยียดมือออก ม้าวิ่งผ่านมาหยุดอยู่บนฝ่ามือ ท่านแล้วก็กราบทูลว่าพระองค์ผู้เป็นจอมแห่งนรชน ม้าอย่างนี้ควรจะจัดเป็นม้าแก้วได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ พระราชาก็ตรัสว่าเป็นม้าแก้วได้ดีได้แน่นอนพระมานพ เขายังได้กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชสำหรับม้าแก้วเพียงพอแล้วเท่านี้ก่อน ขอพระองค์จงทอดพระเนตรดูอานุภาพของแก้วมณีนี้บ้าง เมื่อทูลแล้วก็แสดงอานุภาพของแก้วมณีให้ปรากฏ เป็นรูปสตรีมั่งเป็นรูปบุรุษมั่งจำนวนมาก เป็นหมู่เนื้อบ้างเป็นหมู่นกบ้างเป็นพญานาคบ้างเป็นพญาครุฑบ้างเป็นกองช้างบ้างเป็นกองรถบ้างเป็นกองม้าบ้าง เป็นกองเดินเท้าบ้างเป็นกองช้างบ้าง กรมราชองครักษ์บ้างกรมม้าบ้างกรมรถบ้างกรมคนเดินเท้าบ้าง เป็นนครใหญ่มีกำแพงและเสาค่าสูง ประกอบไปด้วยป้อมเชิงเทินหน้าเกรงขาม มีถนนหนทางสามแพร่งสี่แพร่งมีหมู่บ้านร้านตลาด พ่อค้าแม่ค้าประชาชนต่างวรรณะ มีการเล่นดนตรีมีการเล่นมหรสพต่างๆมีมวยปล้ำมีรำนักร้องมีนักรำนักร้องมีบุรุษรูปงามกำลังล่อลวงหญิง มีหญิงรูปงามแต่ใจร้ายกำลังล่อลวงชาย มีสวนสัตว์ประกอบด้วยเชิงเขาเป็นที่อยู่ของราชสีห์เสือ เสือโคร่งเสือดาวแรดโคสุกรละมั่งอีเก้งกวาง ละมาด ชะมด แมวป่ากระต่ายกระแต มีแม่น้ำสวยงาม <coughs> มีฝูงปลานานาพันธุ์มีหิมวันตบรรพตซึ่งเกลื่อนกล่นไปด้วยเหล่ากินนร มีปราสาทราชมณเฑียรรุ่งเรืองสุขใสมีเหล่าเทพกัญญา ทรงโฉมวิไลแวบร้อนเหล่าเทพบุตรเป็นต้น ที่กล่าวมานี้เป็นอานุภาพของแก้วมณี <coughs> หมายความมีแก้วมณีอย่างนี้แล้วก็จะนิรมิตอะไรก็ได้ตามชอบใจ แล้วก็ยังนิรมิตอันได้มากไปกว่านี้ เมื่อปุณณกยักษ์แสดงปฏิหารแก้วมณีอันแสนมหัศจรรย์อย่างนี้แล้ว จึงได้ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้จอมนรชน บุคคลใดชนะข้าพเจ้าด้วยสกา ข้าพเจ้าจะยกแก้วมณีดวงนี้ให้เป็นค่าแห่งการพนัน ถ้าพระองค์ชนะข้าพเจ้าก่อน ข้าพเจ้าจะมีแก้วมณีนี้ถวาย แต่แต่ว่าถ้าข้าพเจ้าชนะข้าพระองค์ จะขอพระราชทานอะไร จะขอพระราชทานอะไร พระองค์จะต้องให้ อืมหมายความว่า ถ้าเขาแพ้เขาจะให้ม้าด้วยเขาให้แก้วมณีด้วย แต่ว่าเขาถ้าเขาชนะเขาต้องการอะไรที่พระองค์มีอยู่พระองค์จะต้องให้ ท่านทั้งหลายผู้รับฟังฟังอย่างนี้แล้วจะเห็นว่าแก้วมณีนี้มีอานุภาพมาก ก็หมายความว่าเป็นแก้วสารพัดนึกแม้แต่การสร้างเมืองสร้างวังทั้งถนนหนทางก็ไม่ต้องสร้างโดยคนใช้แก้วมณีเป็นอานุภาพบันดาลให้ปรากฏอันนี้ความจริงถ้าใครเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิจะมีของดีหลายอย่างคือมีเกือกแก้วมีแก้วมณีมีประขันแก้ว มีช้างแก้วม้าแก้วขุนคลังแก้วขุนพลแก้วแล้วก็นางแก้ว คำว่าแก้วนี่หมายว่าดี เป็นอันว่าเล่าเรื่องของท่านต่อไปมานั่งบรรยายเรื่องความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมันจะยุ่ง เมื่อพระเจ้าโกรพยะจึงได้กล่าวกล่าวต่อไปว่าดูก่อนมานพ ยกเว้นตัวเราเสีย เสวกฉัตรและอากมเหสี เมื่อไม่คือหนึ่งเราสองเสวกฉัตรคือความเป็นพระราชา สองพัญญาคือเอกอัครมเหสี นอกจากนั้นถ้าเราแพ้เราจะยกให้เป็นค่าพนันของท่าน ปุณณกยักษ์ได้ฟังว่าถ้ากันนั้นก็ทรงชักไม้ ถ้ากันนั้นก็อย่าทรงซักชักช้าอยู่เลยพระเจ้าค่ะ มาเล่นการพนันกันเถิด จากนั้นการแข่งแข่งขันสการะหว่างพระเจ้าโกรพยะกับมานพ กับมานพน้อยคือปุณณกยักษ์ก็เริ่มขึ้นท่ามกลางพระราชาร้อยเอ็ด และก็มหาชนเป็นจำนวนมากพระราชาเป็นฝ่ายทอดสกาก่อน พระองค์ทรงหยิบลูกสกาขึ้นมาแล้วก็ทรงขับเพลง ขับเพลงสการะลึกถึง อาอารักขาอารุอารักขเทวดาและเทพธิดาตนหนึ่ง ให้ช่วยมีชัยชนะแล้วก็โยนลูกสกาขึ้นไปบนอากาศ ด้วยอานุภาพของปุณณกยักษ์ลูกสกาขึ้นไปตะปาสกาขึ้นแต้มแพ้ แต่อารักขเทวดาช่วยให้พระองค์ รู้ทัน ให้พระองค์รู้ทันแล้วก็รีบ รีบรับอรุสกาไว้ได้จึงได้โยนเข้าไปใหม่อีกเป็นครั้งที่สอง แต้มที่แพ้ก็พลิกขึ้นมาอีก แล้วก็ทรงรับเอาไว้ได้อีก ปุณณกยักษ์แปลกใจจึงเพ่งมองดูว่านี่มาอะไรกันหนอ ก็เห็นว่ามีอารุกอารักขเทวดาอารักขา อารักขเทวดากลัวตัวสั่นรีบหนีไปสุดเขาจักรวาล นี่แสดงว่าปุณณกยักษ์นะเขาเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากกว่า พอพระราชาทอดสกาครั้งที่สามก็ตกลงมาโดยรับไว้ไม่ได้ แต้มก็แพ้พลิกล็อกขึ้นมาทันทีไอ้แต้มแพ้โผล่ ท่านปุณณกยักษ์ก็ร้องด้วยความดีใจว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว เสียงปุณณกยักษ์ดังก้องไปทั่วทวีป พระราชาทั้งร้อยเอ็ดและมหาชนต่างก็ร้องอึ้งกันหนึ่งด้วยความเสียใจ ที่พระเจ้าโกรพยะต้องเสียพระทัยเป็นกำลังปุณณกยักษ์เป็นผู้ชนะจึงได้กล่าวตามกฎของการเล่นการสกาวากีฬาว่า ท่านเป็นจอมแห่งนรชน เราทั้งสองพนันกันด้วยสกาเช่นนี้ ก็ต้องมีข้างใดข้างหนึ่งแพ้และชนะ เป็นธรรมดา บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นผู้ชนะขอจงพระราชทานทรัพย์อันมีค่านั้นแก่ข้าพเจ้าโดยเร็วเถิดพระเจ้าค่ะ สำหรับพระเจ้าโกรพยะจึงถามว่าดูก่อนมานพ ทรัพย์สินสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นช้างม้าโคกระบือแก้วแหวนเงินทองอันใดที่มีอยู่ ในแผ่นดินนี้ของเรา ท่านจึงขนเอาไปตามปรารถนาเถิด ฝ่ายปุณณกยักษ์ จึงได้กล่าวว่าทรัพย์สินสิ่งใดข้าพเจ้าไม่ต้องการเลย ขอข้าพเจ้าขอพระราชทานวิทุรบัณฑิตแก่ข้าพเจ้าก็พอแล้วพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ยุ่ง พระเจ้าโกรพยะจึงได้ตอบว่าดูก่อนมานพวิทุรบัณฑิตนั้น เท่ากับตัวของเรา เราได้กล่าวแล้วว่านอกจากตัวเราเสวกฉัตรและอาการมเหสี ยกให้ท่านได้ท่านทางนั้นสำหรับวิทุรบัณฑิตนี้ ไม่เพียงแต่จะเป็นตัวเราแต่ผู้เดียว ยังเป็นที่พึ่งเป็นผู้นำทางเป็นเกาะแก่งที่เร้นลับ และเป็นดวงประทีปอันหาค่ามิได้ ท่านอย่าเปรียบวิทุรบัณฑิตเป็นทรัพย์ภายนอกก็หาไม่ได้หาได้ไม่ เขาเป็นทรัพย์ภายในเท่ากับชีวิตของเรา คือเป็นตัวของเราเองนั่นทีเดียว สำหรับท่านปุณณกยักษ์ ไม่ใช่นักพูด จึงไม่สามารถจะโต้ตอบข้อขัดแย้งคำพูดของพระราชาได้ ในที่สุดจึงกล่าวว่าถ้าเราจะโต้เถียงกันก็เสียเวลาเปล่าๆทางที่ดีต้องให้วิทุรบัณฑิตนั่นแหละเป็นผู้ตัดสิน พระราชาเห็นชอบด้วยนี่กล่าวว่าถูกแล้วพ่อมานพ ถูกแล้ว เป็นอันว่า พระเจ้าโกรพยะตรัสแล้วก็เข้าไปสู่โรงธรรมสภา ให้หาวิทุรบัณฑิตมาทันทีให้ไปตามมา สำหรับท่านปุณณกยักษ์ถามวิทุรบัณฑิตว่ากิตติศัพท์ของท่านนี่ โด่งดังนักว่าท่านเป็นผู้ทรงธรรม ไม่พูดเท็จแม้แต่เพื่อชีวิต วันนี้เราจะได้ทราบความเป็นจริงว่าคำเล่าลือนั้นจะเป็นความจริงเพียงใดโอ้โห นี่นักปราชญ์เหมือนกัน แสดงว่าปุณณกยักษ์นี่ก็เป็นนักปราชญ์ ท่าน วิทุรบัณฑิตจึงได้บอกว่าเอาเชิญท่านถามตามตามสบายเถิดท่านจะถามยังไงก็เชิญถาม ปุณณกยักษ์จึงได้พูดว่าท่านเป็นทาสของพระราชา หรือเสมอหรือว่าสูงกว่าพระราชา หรือว่าเป็นพระประยุรญาติของพระราชา อ่าแกถอนตอบตอบตามนี้ดิแต่ถามแบบนี้ชักยุ่งฉลาดมาก ท่านวิทูรบัณฑิตจึงได้ตอบว่าดูก่อนมานพ เราเป็นทาสของพระราชาโดยกำเนิดทีเดียว แต่พระราชาจะมีอันเป็นอย่างไรก็ไปก็ตาม เราจะต้องพูดจริงเสมอพระราชาจะพระราชทานข้าพเจ้า เป็นข้าพนันแก่ท่านก็พึงพระราชทานได้โดยธรรม สำหรับท่านปุณณยักษ์ตบมือโหรากล่าวด้วยความดีใจว่า วันนี้เราชนะสองครั้ง วิทูรบัณฑิตได้ความแจ่มกระแจ่มแจ้งแก่เราแล้วแต่พระราชาไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรม เรายอมยกวิทูรบัณฑิต ไม่ยอมยกวิทูรบัณฑิตให้แก่เรา เนี่ยนะ พระราชาได้สดับดังนั้นก็ทรงโทมนัสว่าวิทูรบัณฑิต นี้ไม่เห็นแก่เราผู้มีคุณอุปการะบ้างเลย กลับไปเห็นแก่มานพซึ่งพุ่งจะมาพบกันกับเดียวเดียวนั่นเองแล้วก็ทรงพิโรธ จึงได้ตรัสแก่ปุณณกยักษ์ว่าถ้าวิทูรบัณฑิตกล่าวเช่นนั้น ท่านก็จงเอาไปเถิดแต่พอตรัสดังนั้นแล้วก็ทรงดำริได้ว่า ถ้ามานพนี้เอาวิทูรบัณฑิตไปเสียแล้ว ก็ยากนักที่จะได้ฟังธรรมของเขาอีก ถึงอย่างไรเราก็ควรจะให้พักรออยู่ในเมืองนี้ชั่วคราวก่อน พอจะได้ถามธรรมะบางอย่างดูบ้างจึงได้ตรัสว่าท่านวิทูรบัณฑิต เราใคร่จะได้ฟังธรรมเขาทั้งอีกขอเชิญท่านแสดงธรรมแก่เราก่อน เมื่อวิทูรบัณฑิตพร้อมแล้วจึงได้ตรัสถามฆราวาสธรรม เป็นใจความว่า ท่านวิทุระ ผู้เป็นคฤหัสถ์อยู่ครองเรือน จะประพฤติอย่างไรจึงจะปลอดโปร่ง จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สงเคราะห์ดี เว้นจากความเบียดเบียนและมีคำสัตย์ เวลาจากโลกนี้ไปจะไม่เศร้าโศก ฟังแล้วก็จำด้วยนะ ท่านวิทูรบัณฑิตก็ตอบว่าผู้ครองเรือน ไม่ควรคบหญิงสาธารณะเป็นภรรยา เออจำให้ดีนะข้อนี้นะ ว่าผู้ครองเรือนไม่คบหญิงไม่ควรคบหญิงสาธารณะเป็นภรรยา และก็ไม่ควรบริโภคอาหารที่มีรสอร่อยแต่ผู้เดียว รักษาศีลประพฤติตามธรรมนองครองธรรม รักษาวงศ์ตระกูลให้วัฒนาถาวร ไม่ประมาทในกิจการทุกอย่างมีเหตุผลเป็นยุติธรรม ไม่แข็งกระด้างต่อผู้ใหญ่ไม่เย่อหยิ่ง ด้วยความทะนงประกอบแต่กิจที่เป็นสุจริตธรรม พูดจาแต่ถ้อยคำที่น่าฟังก่อนให้เกิดไมตรี สงเคราะห์ญาติมิตรตามสมควร ให้ความช่วยเหลือทั้งการงาน ทั้งทางการงานทางการเงิน เท่าที่จะช่วยได้ไม่ดูดาย สามารถสมสมาคมกับผู้มีศีลเป็นผู้สูตร เมื่อและก็ปฏิบัติบำรุงสมณะสมณพราหมณ์เป็นนิจ ที่เป็นนั้นว่าถ้าเป็นฆราวาสในคนปฏิบัติอย่างนี้ แต่ผู้ครองเรือนคนปฏิบัติอย่างนี้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปลอดโปร่ง เป็นผู้มีการสงเคราะห์ดี ไม่มีการเบียดเบียนไม่มีคำสัตย์ แล้วก็ไม่ใช่ไม่มีมีคำสัตย์ และจะต้องไม่เศร้าโศกต่อไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจต่อภายหน้าโอ้โห เสียงมันแห้งธรรมะของท่านไพเราะจริงๆน่าฟังนะ สำหรับท่านผู้รับฟังจะไม่ย้อนหลังแล้วเพราะว่าเทปนี้ถ้าสงสัยแล้วก็เขามีไว้ ต้องการอยากจะฟังละเอียดไปเก็บไปสมบัติก็ได้ เมื่อวิทุรบัณฑิตแสดงจบลงแล้วก็ลงจากธรรมาสน์ ถวายความเคารพแด่พระราชา พระราชาพร้อมไปด้วยพระราชาทั้งร้อยเอ็ดเสด็จกลับเข้าสู่พระราชนิเวศ วิทุรบัณฑิตก็จะไปกับ จะกลับยังเคหะของตน แต่ว่าปุณณกยักษ์ก็กล่าวว่าท่านต้องไปกับข้าพเจ้า เพราะว่าพระราชาพระราชทาน ท่านแก่ข้าพเจ้าแล้ว ท่านตกเป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นนายของท่าน ท่านจงปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่เจ้านายของท่าน วิสัยของบัณฑิตที่แท้จริงย่อมทำตนให้เป็นประโยชน์แก่เจ้านายของตนโอ้โห ฝ่ายวิทูรบัณฑิตก็ตอบว่าดูก่อนมานพข้อนั้นนะข้าพเจ้าทราบ ทราบดีอยู่แล้วแต่ว่าขอให้ท่านพักอยู่ในเรือนสักสามวันก่อน ความจริงข้าพเจ้าได้ทำประโยชน์ให้แก่ท่านมากมายอยู่แล้ว เพราะว่าข้าพเจ้านี่พูดความจริงเป็นประโยชน์แก่ท่าน โดยโดยที่ไม่เห็นแก่พระราชา ทำให้ท่านได้ตัวข้าพเจ้าด้วยความจริงไม่ใช่โดยอย่างอื่น ฉะนั้นข้อนี้ท่านจงรู้เถิดว่าข้าพเจ้ามีคุณแก่ท่านมากแล้ว เพราะเหตุนั้นท่านจงยับยั้งอยู่ก่อน พอให้ข้าพเจ้าได้สั่งสอนบทปัญญาไว้บ้าง ขอให้โอกาสกันบ้าง สำหรับปุณณกยักษ์ได้ฟังแล้วก็เห็นจริงคิดว่าบัณฑิตนี้พูดจริง แล้วก็เป็นคนมีคุณกับเรามากทีเดียว แม้หากว่าจะให้เราพักอยู่ก่อนสักเจ็ดวัน หรือกึ่งเดือนก็เป็นการสมควร คิดแล้วจึงกล่าวว่าตามใจท่านเถิดท่านผู้เจริญ ท่านจงสั่งสอนบุตรภรรยาของท่านเถิดเผื่อว่าเมื่อท่านไปแล้วอยู่ข้างหลัง จะได้มีความสุขพูดแล้วก็เข้าไปพักอยู่ในเรือนของวิทุรบัณฑิตนั่นเอง สำหรับท่านวิทุรบัณฑิต ได้การต้อนรับแก่ปุณณกยักษ์เป็นอันดี ให้พักอยู่ในห้องโถงใหญ่อันสง่างาม เพียบพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งปวง มอบนางบำเรอเร่ง มอบนางบำเรอร่างงามโดยเทพกัญญาให้อยู่ปฏิบัตินวดฟันอย่างเพียงพอ มิให้มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องตลอดจึงการฟ้อนรำขับร้องและดนตรี เพื่อขับกล่อมให้รื่นรม แล้วตนเองก็ไปหานางอโนชาผู้เป็นภรรยาแล้วก็เรียก บุตรธิดาเข้ามาพร้อมกัน เมื่อในผู้คนในบ้านของธุรบัณฑิต ผู้คนในบ้านของธุรบัณฑิตย่อมเต็มไปด้วยความเศร้าใจ เมื่อเข้าให้เข้ามาประชุมพร้อมกันต่อหน้าบิดาด้วยใบหน้า อันนองไปด้วยน้ำตาแม้ธุรบัณฑิตเองก็ทนฝืนสะอื้นไม่ได้ สวมกอดบุตรธิดาด้วยความอาลัยเป็นอย่างยิ่งเพื่อตั้งสติ เมื่อได้ตั้งเมื่อตั้งสติได้แล้วจึงกล่าวว่าพระราชาได้พระราชทาน ตัวเราให้แก่มานพผู้ชนะสกา เพราะการแพ้พนัน เราจะมีโอกาสอยู่ในบ้านนี้อีกเพียงสามวันเท่านั้น เป็นนั้นว่า จะสั่งเสียต่อกันไปก็ไม่ไหวบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลาหมดพอดีมาเรื่องนี้น่าฟังนะ น่าฟังจึงไม่มีการแทรกไม่มีการแซงอะไรมากแต่วันนี้เวลาหมดแล้วที่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ฉะนั้นก็จำเป็นจำใจต้องต้องจากกันก่อนขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร ผู้มีความใคร่ในธรรมได้โปรดยับยั้งชั่งใจไว้ฟังวันหน้าต่อไป สำหรับวันนี้ลาก่อนของความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี